นั่นแหละได้มามามาสิบกว่าปีเลยเนี่ยดูดูดูใจขึ้นมาซึ่งมันกาเข้าไปพบมาพบมามีหลายอย่างแต่ว่าผมได้นี่มาอย่างเดียว อ่า
ตอนนั้นตอนนั้นไปทำอะไรอย่าง
ก็เลย ผมวิ่งขับรถสิบล้อขับสิบล้อไปทุกใจ
อืม
อ่าทุกใจซึ่งก็ไปพบที่ก็ดูใจแล้วแล้ว ซึ่งก็เลยเอามา เอามากันเนี้ย
จุดจุดที่พบมันเป็นพื้นที่ไหน
อันนั้น
จังหวัดไหนครับ
นครไอ้ตรงใหญ่นครเลยนะ
ตรงนี้ตรงนั้นติดติดตำบลด้วยอ่ะ
นคร ผมก็ไม่ทราบว่าตำบลไรเพราะมันมีตาสายก้อง ตันรองอยู่ อ่าก็ตึงก็เลย
อืม
ก็แคบมา
ตอนนั้นจ่าบ้านพบไปได้มั้งไงเดี๋ยวก็ไป
มาจากบ้านก็ไม่ได้ปลดไรปลดแต่จะปอกคนใน
อืม
มาจะปอกคนเดียวว่าดูใจคนเดียวว่าทำงานตีตีนั้น
อ๋อส่วนใหญ่คนที่โดดทรายนี่คือจะปกป้องพวกนี้
กับคนที่ดูใจจะปอกคนนี้แหละ
ก็ได้แล้วไปบ้างอะตอนนั้น
ก็มีแจกันมีหม้อดิน มีหลายอย่างแต่ว่าผมไปเห็นท่านนะมีหม้อหม้อดินแล้วก็แจกันแล้วก็อันนี้
อืม
ที่ผมไปท่านนะนะ มันก็ป่าไปตั้งไว้ตีนั่นละตี ตีทับมันแหละ
ถึงตอนเรามานี่รู้ไหมเป็นอะไร
ไม่ใจรู้แต่ว่าเห็นว่ามันปิดแปลกเออมันเป็นหินแปลกๆก็เลยเก็บมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
อืม หลังหลังจากใด อินจินี่มาเนี่ยมีมีอะไรเข้ามาในชีวิตดีๆบ้าง
ไม่ไม่มีปกติ
ปกตินะ
กับปกติธรรมดามันเดิมทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม ก็มาเก็บโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นข้องอะไร
กับดูก็ดูเก็บด้วยว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าเป็นก็จ่ายงานนะกับอะไร อ่า แต่ว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าเลยก็เก็บมาเพื่อปบคนที่ว่าเขารู้ว่าเออเราได้ซื้อได้ตามเขาว่าเอออันนี้มันก็ไหวทำอะไรเออก็เก่าจะไม่น้อยเพราะว่าพวกนี้มันไม่เคยเห็น